นิทานเรื่องมาซิมาซะมาอาบน้ำด้วยกันนะ เรื่องโดยทิพวรรณแสวงศรีภาพประกอบโดยมดส้ม มาซิกับมาซะชอบเล่นด้วยกัน พวกเขาเล่นด้วยกันจนตะวันลับขอบฟ้า มาซิกับมาซะจึงชวนกันเดินกลับบ้าน ระหว่างทางพวกเขาเห็นแม่เป็ดกับลูกเป็ดกำลังอาบน้ำอยู่ในคลอง ลูกเป็ดเห็นมาซิกับมาซะก็เอ่ยปากชวนว่า มาซิมาซะ มาอาบน้ำกับพวกเราไหมจ๊ะ มาซิตอบว่า ไม่ละจ้ะ ฉันไม่ชอบอาบน้ำในคลอง เพราะมันขุ่นเกินไป เดินไปสักพัก มาซิกับมาซะก็เจอตาหวานวัวตัวโตกำลังอาบน้ำอยู่ในบึง ตาหวานเห็นมาซิกับมาซะก็เอ่ยปากชวนว่า มาซิมาซะ มาอาบน้ำกับฉันไหมจ๊ะ มาซะตอบว่า ไม่ละจ้า ฉันไม่ชอบอาบน้ำในบึง เพราะมันลึกเกินไป เดินไปอีกสักหน่อย มาซิกับมาซะก็เจอเจ้าด่างหมาลายจุดกำลังอาบน้ำอยู่ในสระ เจ้าด่างเห็นมาซิกับมาซะก็เอ่ยปากชวนว่า มาซิมาซะ มาอาบน้ำกับฉันไหมจ๊ะ ห้องห้อง มาซิตอบว่า ไม่ละจ้า ฉันไม่ชอบอาบน้ำในสระ เพราะมันเย็นเกินไป เดินไปอีกสักประเดี๋ยว มาซิกับมาซะก็เจอมะลิแมวเหมียว ตัวสีขาวกำลังเปิดฝักบัวอาบน้ำอยู่ข้างบ้าน มะลิเห็นมาซิกับมาซะก็เอ่ยปากชวนว่า มาซิมาซะมาอาบน้ำกับฉันไหมจ๊ะเมียว มาซะตอบว่า ไม่ละจ้า ฉันไม่ชอบอาบน้ำฝักบัว เพราะมันแรงเกินไป เมื่อมาซิกับมาซะเดินมาถึงบ้าน พวกเขาก็รู้สึกเหนื่อยมาก มาซิกับมาซะจึงกินอาหารเย็น แล้วเข้านอนโดยที่ยังไม่ได้อาบน้ำ จุ๊บกิ๊บจุ๊บกิ๊บจุ๊บกิ๊บ มาซิกับมาซะรู้สึกคันไปหมดทั้งหัว มาซิกับมาซะเกาจนผมยุ่งไปหมด ฉันคันจังเลย ทำอย่างไรดีล่ะ มาซิหันไปพูดกับมาซะ มาซะตอบว่า ฉันก็คันมากเหมือนกัน พรุ่งนี้เช้าเราไปหาคุณหมอช้างกันนะ มาซิพยักหน้าตกลง มาซิกับมาซะแทบรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ไหว วันรุ่งขึ้น มาซิกับมาซะรีบพากันไปหาคุณหมอช้างตั้งแต่เช้าตรู่ คุณหมอช้างตรวจดูร่างกายของมาซิกับมาซะแล้วถามว่า เมื่อวานนี้มาซิกับมาซะอาบน้ำหรือเปล่าจ๊ะ มาซิกับมาซะตอบว่า ไม่ได้อาบจ้า อืม หมอรู้แล้วละว่าอาการคันของมาซิกับมาซะเกิดจากอะไร คุณหมอช้างบอก วิธีการรักษาก็แค่มาซิกับมาซะต้องอาบน้ำให้สะอาดทุกวัน ตอนนี้ลูกช้างกำลังอาบน้ำกันอยู่พอดี มาซิกับมาซะไปอาบน้ำกับลูกช้างเลยนะจ๊ะ คุณหมอช้างบอกให้มาซิกับมาซะเดินไปที่ลานหลังบ้าน ที่นั่นพวกลูกช้างกำลังอาบน้ำกันอย่างสนุกสนาน เมื่อลูกช้างเห็นมาซิกับมาซะก็เอ่ยปากชวนว่า มาซิมาซะ มาอาบน้ำด้วยกันนะ มาซิกับมาซะตอบพร้อมกันว่า ตกลงจ้า อืม สดชื่นจังเลย เด็กๆอาบน้ำกันอย่างสนุกสนาน เอาละค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมอาบน้ำเป็นประจำ อย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะ ก็คือตอนเช้าและก่อนเข้านอนค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนครูเป็ดค่ะ ครูเป็ดเปิดคลิปนี้ด้วยนิทานเรื่องมาซิมาซะมาอาบน้ำด้วยกันนะนะคะ เนื้อหาในนิทานนะคะก็คือน้องมาซิและน้องมาซะนะคะ ไม่ชอบอาบน้ำนะคะ เพื่อนๆกี่คนมาชวนอาบน้ำน้องก็จะปฏิเสธนะคะ ด้วยการบอกว่าตนเองไม่ชอบอาบน้ำนะคะ คราวนี้เมื่อเล่นมาทั้งวันแล้วนะคะเหงื่อไหลใครย้อยเต็มตัวแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านทานข้าวและก็เข้านอนโดยที่ไม่อาบน้ำนะคะ คราวนี้พอตกกลางคืน น้องมาซิและน้องมาซะนะคะ เกิดอาการคันตามตัวตามร่างกายนะคะ ก็เลยคิดว่าจะต้องไปหาคุณหมอช้างนะคะ คุณหมอช้างวินิจฉัยแล้วนะคะ บอกว่าวิธีแก้ก็คือน้องมาซิและน้องมาซะจะต้องอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายค่ะนะคะ ก็แสดงว่าสาเหตุนะคะเกิดมาจากการที่น้องมาซิและน้องมาซะไม่ชอบอาบน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆทำให้ร่างกายนะคะมีสิ่งสกปรกตกค้างนะคะ มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ ก็เลยจะต้องอาบน้ำเป็นประจำทุกวันนะคะ เด็กๆด้วยต้องปฏิบัติด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะต้องเรียนรู้กันในหน่วยที่สิบค่ะเด็กๆ ชื่อหน่วยหนูทำได้ค่ะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรบ้างนั้น ไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้นะคะ ในหน่วยที่สิบนะคะ หน่วยหนูทำได้นั้นนะคะ เรื่องที่หนึ่งค่ะเด็กๆ เรื่องการล้างหน้าแปรงฟันค่ะ เรื่องที่สองค่ะ เรื่องการอาบน้ำค่ะ เรื่องที่สามค่ะ การแต่งตัวค่ะเด็กๆ และเรื่องที่สี่นะคะ การรับประทานอาหารค่ะ เรื่องสุดท้ายค่ะ การเก็บรักษาสิ่งของค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆกันเลยนะคะ ค่ะและเรื่องที่หนึ่งนะคะเรื่องการล้างหน้าแปรงฟันค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเพราะเป็นสิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องทำหลังจากตื่นนอนค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆตื่นนอนแล้วนะคะเด็กๆจะต้องไปล้างหน้าแปรงฟันค่ะเพราะถ้าหากเราไม่ล้างหน้าและไม่แปรงฟันไม่ได้ค่ะเด็กๆเพราะกลิ่นปากเราจะเหม็นมากๆนะคะเอาละค่ะคราวนี้อุปกรณ์ในการที่เราจะใช้ในการล้างหน้าและแปรงฟันนะคะเด็กๆยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องล้างหน้าด้วยสบู่นะคะเพราะมันอาจจะเกิดการระคายเคืองและเมื่อเข้าตาแล้วมันอาจจะแสบตาได้เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำอุ่นก็ได้นะคะล้างให้สะอาดส่วนฟันของเราสำคัญมากค่ะอย่างที่คุณครูเคยสอนไปนะคะเด็กๆต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งก็คือเช้าตื่นนอนและก่อนนอนนั่นเองค่ะคราวนี้ตื่นมาตอนเช้าปากเราจะมีกลิ่นปากที่เหม็นมากๆเพราะมีเชื้อแบคทีเรียสะสมอยู่ในตอนกลางคืนนะคะเด็กๆก็จะต้องแปรงฟันนะคะโดยอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแปรงสีฟันและยาสีฟันนะคะหลังจากที่เราแปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำความสะอาดนะคะโดยการบ้วนปากอีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นเราก็ใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้าเช็ดปากทำความสะอาดเท่านี้นะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเด็กๆในส่วนของการล้างหน้าแปรงฟันนะคะพร้อมที่จะทำกิจกรรมอื่นๆนะคะในลำดับต่อไปของวันได้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเรื่องที่สองค่ะเรื่องการอาบน้ำค่ะการอาบน้ำมันดีอย่างไรนะ ข้อดีของการอาบน้ำค่ะคือหนึ่งการอาบน้ำนะคะจะช่วยชะล้างเหงื่อไคลนะคะเชื้อโรคและสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตามร่างกายของเด็กๆนะคะให้มันหลุดออกไปค่ะเด็กๆข้อที่สองค่ะการอาบน้ำทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อยหายร้อนค่ะ สามค่ะการอาบน้ำทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะเด็กๆเอาละค่ะและถ้าเด็กๆไม่อาบน้ำมันจะเป็นอย่างไรนะ ถ้าเด็กๆไม่อาบน้ำนะคะร่างกายก็จะสกปรกนะคะมีกลิ่นเหม็นค่ะทำให้คนอื่นไม่อยากเข้าใกล้เราค่ะเด็กๆนะคะและเด็กๆก็จะมีอาการคันยุบยิบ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 ตามร่างกายนะคะเด็กๆและอาจจะทำให้เกิดโรคผิวหนังตามมาได้นะคะเช่นโรคกลากโรคเกลื้อนค่ะเด็กๆซึ่งเด็กๆไม่อยากเป็นใช่ไหมล่ะถ้าไม่อยากเป็นนะคะเด็กๆก็ต้องอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งค่ะเด็กๆเอาละค่ะคราวนี้ การอาบน้ำนะคะ คุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะ ในหน่วยก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งจากคลิปวิดีโอที่เด็กๆส่งมาให้คุณครูดู คุณครูก็เห็นแล้วว่าเด็กๆสามารถช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำได้นะคะ และอาจจะมีผู้ปกครองคอยดูแลนะคะ การทำความสะอาดด้วยการอาบน้ำให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อความสะอาดมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เด็กๆอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ใช้ผ้าขนหนูนะคะ ซับน้ำที่เกาะตามตัว และเช็ดผมที่เราสระให้แห้งนะคะ เพราะถ้าเด็กๆเช็ดผมไม่แห้งนะคะ อาจจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้นะคะ อย่าลืมนะคะ การอาบน้ำสำคัญมากค่ะลูก เด็กๆต้องอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะ อย่าลืมค่ะ ค่ะ เรื่องที่สามค่ะ เรื่องการแต่งตัวค่ะเด็กๆ การแต่งตัวนะคะ เด็กๆก็เห็นอยู่แล้วว่าคนเรานะคะก็จะมีอยู่สองเพศนะคะ แยกเป็นเพศหญิงและเพศชายนะคะ คราวนี้การแต่งตัวก็สามารถบ่งบอกได้ว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ชายได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่น ลักษณะการแต่งกายของผู้ชายนะคะ โดยส่วนใหญ่มักจะใส่เสื้อและนุ่งกางเกงค่ะ ส่วนเด็กผู้หญิงนะคะ ใส่เสื้อและนุ่งกระโปรงนะคะ เด็กๆ แต่ถามว่าเด็กผู้หญิงใส่กางเกงได้ไหมคะ ได้ค่ะ ไม่ถือว่าผิดนะคะ เด็กๆ คราวนี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างนะคะ ลักษณะการแต่งกายที่ถูกต้องตามกาลเทศะในสถานที่ต่างๆนะคะ เช่น การแต่งกายไปโรงเรียนนะคะ เด็กๆจะต้องแต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบนักเรียนค่ะ ผู้ชายใส่เสื้อนักเรียนนะคะ นุ่งกางเกง และใส่ถุงเท้ารองเท้านักเรียนนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงค่ะ ใส่เสื้อนักเรียนนะคะ นุ่งกระโปรงค่ะเด็กๆ แล้วก็ใส่ถุงเท้าใส่รองเท้านักเรียนเช่นกันค่ะ หรือหากเด็กๆแต่งกายอยู่ที่บ้านนะคะ แต่งตัวอยู่ที่บ้านก็ใส่ชุดลำลองสบายๆนะคะ ใส่เสื้อตัวหนึ่งนุ่งกางเกงนะคะ นั่นคือเด็กผู้ชาย หรือเด็กผู้หญิงใส่เสื้อและก็นุ่งกางเกง นุ่งกระโปรงก็ได้ค่ะ ไม่ผิดค่ะ แต่หากเด็กๆแต่งกายไปวัดนะคะ เด็กๆต้องแต่งกายด้วยชุดสำรวมนะคะ ชุดสำรวมในที่นี้หมายความว่าเหมือนเด็กผู้หญิงนะคะ จะนุ่งกระโปรงก็ต้องใส่กระโปรงที่ยาวประมาณเลยเข่านะคะ อย่าใส่ให้สั้นจนเกินไปนะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ อันนี้คือการยกตัวอย่างสมมุตินะคะ การแต่งกายในสถานที่ต่างๆให้เหมาะสมค่ะ คราวนี้เราไปดูขั้นตอนของการแต่งตัวกันเลยค่ะ เด็กๆ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับขั้นตอนการแต่งตัวนะคะเด็กๆขั้นตอนที่หนึ่งค่ะหลังจากเด็กๆอาบน้ำและเช็ดตัวให้แห้งด้วยผ้าขนหนูแล้วนะคะขั้นตอนที่สองค่ะเด็กๆต้องสวมชุดชั้นในค่ะของเด็กโดยส่วนใหญ่ใส่กางเกงในนะคะทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายต้องใส่นะลูกนะทั้งสองเพศเลยสำคัญมากๆค่ะขั้นตอนที่สามค่ะสวมเสื้อนะคะติดกระดุมให้ครบทุกเม็ดและสำรวจดูความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะขั้นตอนที่สี่นะคะ เด็กผู้หญิงสวมกระโปรงค่ะแล้วก็รูดซิปเรียบร้อยนะคะเด็กผู้ชายก็ใส่กางเกงรูดซิปติดกระดุมเรียบร้อยค่ะขั้นตอนที่ห้านะคะสำรวจดูความสวยงามของเราหน่อยนะคะโดยการทาแป้งหวีผมให้เรียบร้อยนะคะเด็กผู้หญิงผมยาวก็อาจจะรวบผมถ้าหากเด็กๆยังทำไม่ได้ก็อาจจะต้องให้พ่อหรือแม่นะคะช่วย ช่วยทำให้ช่วยผูกผมให้ช่วยมัดผมให้สวยงามถักผมเปียบ้างผูกบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ความสวยงามของเด็กแต่ละคนนะคะขั้นตอนที่หกค่ะก่อนออกจากบ้านเด็กๆจะต้องสวมรองเท้าทุกครั้งนะคะคราวนี้มาถึงการดูแลนะคะในส่วนของชุดเสื้อผ้าของเรานะคะหลังจากที่เราใช้เสร็จเรียบร้อยนะคะเด็กๆก็ต้องมีการซักเสื้อผ้าของเราเอามาใส่ซ้ำไม่ได้นะคะต้องซักก่อนเนื่องจากเสื้อผ้าของเราอาจจะติดเหงื่อติดใครของเรามาและเกิดการสกปรกและเหม็นนะคะมีกลิ่นเหม็นเราต้องซักให้เรียบร้อยค่ะและหลังจากที่เอาไปตากและเสื้อผ้าแห้งแล้วนะคะเด็กๆก็ควรที่จะพับเก็บนะคะให้เรียบร้อยด้วยนะคะนี่คือการดูแลรักษาเสื้อผ้าของเราค่ะเด็กๆค่ะเรื่องที่สี่ค่ะเด็กๆเรื่องการรับประทานอาหารค่ะการรับประทานอาหารนั้นนะคะคุณครูเคยสอนไปในส่วนของมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะนั่นก็คือหนึ่งค่ะเด็กๆต้องนั่งทานอาหารนิ่งๆนะคะทานจนหมดถึงจะลุกเดินไปไหนได้นะคะสองค่ะ ทานแต่พอคำค่ะไม่ทานคำโตค่ะสามนะคะไม่ทานไปคุยไปค่ะไม่น่ารักนะคะและสี่ค่ะทานอาหารจนหมดไม่เหลือทิ้งใช่ไหมคะเด็กๆเอาละค่ะคิดว่าเด็กๆทุกคนปฏิบัติได้นะคะสำหรับการรับประทานอาหารในหน่วยนี้นะคะ คุณครูจะขอบอกว่านักเรียนต้องปฏิบัติอย่างไรค่ะการรับประทานอาหารนะคะจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญเลยนะคะที่เด็กๆจะต้องใช้เป็นของส่วนตัวในการรับประทานอาหารนะคะนั่นก็คือจานถ้วยนะคะแก้วน้ำและก็มีช้อนส้อมนะคะเป็นของใช้ส่วนตัวสำหรับรับประทานอาหารค่ะและเด็กๆจะต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะก็คืออาหาร หลักห้าหมู่ค่ะเด็กๆ คุณครูเคยสอนไปครั้งหนึ่งแล้ว คิดว่าเด็กๆทุกคนคงจะทราบว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้างใช่ไหมคะเด็กๆค่ะ และไม่ทานไปคุยไปค่ะเด็กๆ อันนี้เด็กปฐมวัยของเรานะคะ โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นเลยค่ะ ทานไปและคุยกับเพื่อนไปนะคะ เด็กๆไม่ควรปฏิบัตินะลูกนะ เพราะมันจะทำให้เศษอาหารที่ติดอยู่ในปากของเรานะคะหล่นออกมานอกจานและไปกระเด็นไปโดนเพื่อนได้นะลูกนะ ไม่ควรปฏิบัติค่ะ และที่สำคัญนะคะ เด็กๆควรรับประทานอาหารด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งจากคลิปที่ผ่านมาที่เด็กๆส่งมาให้คุณครูได้ดูนั้น คุณครูเห็นแล้วว่าเด็กของคุณครูทุกคนน่ารักมากค่ะ สามารถช่วยเหลือตนเองในการรับประทานอาหารได้ดีทุกคนเลยค่ะ คุณครูขอชื่นชมค่ะเด็กๆ ค่ะ เรื่องที่ห้าค่ะเด็กๆ การเก็บของเข้าที่ค่ะ การเก็บของเข้าที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นและก็ของใช้นะคะ ล้วนมีความสำคัญในขั้นตอนนี้นะคะ เพราะหากว่าเราไม่เก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ของเหล่านั้นนะคะ อาจจะเสียหายและหายไปในที่สุดนะคะ การเก็บของเข้าที่นะคะ อย่างที่คุณครูเคยสอนไปครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆอาจจะต้องแยกประเภทของเล่นหรือของใช้ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเด็กๆจึงจะนำไปแยกเก็บนะคะ บนชั้นวางที่เก็บของประจำของเหล่านั้นให้เรียบร้อยค่ะ และของเล่นหรือของใช้นะคะ เด็กๆไม่ควรขว้างปาหรือทำลายข้าวของให้เกิดความเสียหายนะคะ เพราะอาจจะทำให้สิ่งของเหล่านั้นนะคะ เสียหาย และเด็กๆอาจจะเล่นไม่ได้อีก หรืออาจจะใช้ไม่ได้อีกนะคะ คุณแม่ก็จะต้องเสียเงินนะคะ ไปซื้อมาใหม่เพื่อเอามาให้เด็กๆได้ใช้อีกนะคะ ซึ่งเสียทั้งเงินและเสียทั้งเวลานะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ การเก็บของเข้าที่นะคะ เด็กๆต้อง เก็บของทุกครั้งหลังจากที่เล่นและใช้เสร็จนะคะ เด็กๆ ค่ะ ในหน่วยหนูทำได้นั้นนะคะ คุณครูก็ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ ให้เด็กๆได้ฟังจนครบทุกเรื่องแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ โอกาสนี้ค่ะ คุณครูก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ปกครองทุกท่านค่ะ และเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยนะคะ ที่นั่งชมคลิปกันจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะคะ ที่ส่งในการสรุปบทเรียนต่างๆ มาให้ครูเป็ดได้ชมค่ะ ครูเป็ดชมทุกคลิปเลยนะคะ ทุกคลิปมีความน่ารักหมดเลยค่ะ และคุณครูก็ยังรอชมคลิปต่อๆไปของเด็กๆอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยและความห่วงใยของครูเป็ดนะคะ ครูเป็ดอยากจะบอกว่าคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยค่ะ อยากเจอเร็วๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูเป็ดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ คลิปหน้ามีอะไรอีกนั้นนะคะ ให้เด็กๆรอชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ